สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวในกรอบแคบ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ ท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่เบาบาง ปิดตลาดทรงตัวที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากตลาดการเงินสหรัฐอเมริกาเมื่อวานปิดทำการ เนื่องจากเป็นวันประธานาธิบดีของสหรัฐ ทำให้ก็อาจจะขาดปัจจัยชี้นำตลาดทองคำด้วยค่ะ ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust ก็นิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมนะคะ เพราะว่าตลาดการเงินอเมริกาเมื่อวานปิดทำการด้วย สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้นะคะ สำหรับคืนนี้อเมริกาจะเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจ สาม ตัว ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนกุมภาพันธ์ ตลาดประเมินว่าตัวเลขทั้งสองตัวน่าจะดีขึ้นเป็น สี่สิบเจ็ดจุดสาม แล้วก็ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ค่ะ ยอดขายบ้านมือสองเดือนมกราคมตลาดประเมินว่าจะดีขึ้นเป็น สี่จุดหนึ่ง ล้านยูนิตค่ะ สำหรับสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ จะครบรอบหนึ่งปีในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ ก็มีการเคลื่อนไหว ระหว่างไม่ว่าจะเป็นฝั่งยูเครนฝั่งรัสเซียนะคะ แล้วก็ชาติตะวันตก สำหรับวันนี้ประธานาธิบดีปูตินก็มีการแถลงนโยบายประจำปี ค่ะซึ่งก็คงมีการพูดถึงนะคะเกี่ยวกับ แนวโน้มนะคะในเรื่องของทิศทาง นโยบายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็อาจจะเรื่องการเงินด้วยนะคะก็คง คงพูดถึงเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ทางประธานาธิบดีโจไบเดนของอเมริกาก็ไปเยือนยูเครนอย่างไม่เป็นทางการด้วยนะคะตรงนี้ก็คงอาจจะเหมือนเราครบรอบหนึ่งปีนะคะสงครามก็คง มีการเคลื่อนไหวแล้วนะคะแล้วก็ประกาศว่าก็จะให้ความช่วยเหลือยูเครนต่อไปห้าร้อยล้าน ดอลลาร์ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะบอกจะไปโปแลนด์ต่อนะคะแล้วก็จะมีการเสริมกำลังการทหารด้วยที่โปแลนด์ ก็ ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะว่าสหรัฐอเมริกาก็คงสนับสนุนให้ทำสงครามต่อไป ฝั่งของจีนเองอยากให้มีการเจรจาสันติภาพนะคะระหว่างสองฝ่าย นะคะก็คงต้องจับตาท่าทีต่อไปนะคะว่าครบรอบหนึ่งปีสงครามแล้วนะคะจะยังไงต่อ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำสปอตเรามองว่าน่าจะเคลื่อนไหวที่เป็น sideway up นะคะเริ่มมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นในวันศุกร์แล้ว ดังนั้นนะคะการปรับตัวลงคงมีกรอบที่ น่าจะจำกัดนะคะ ในส่วนของแนวรับจะให้ไว้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ดอลลาร์ แนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งในประเทศเมื่อวานขายออก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันเสาร์ แนวรับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่น บาท แล้วก็ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ แนะนำว่า ช่วงนี้อาจจะค่อยๆทยอยสะสมได้นะคะ เริ่มสัญญาณของราคาทองคำเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้น ก็แนะนำนะคะว่าทยอยสะสมได้โซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ส่วนการลงทุนใน Gold Future นะคะ เก็งกำไรฝั่งซื้อก็ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ จุดตัดขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ดอลลาร์ ส่วนเงินบาทเมื่อวานกลับทิศทางแข็งค่าขึ้นปิดตลาดนะคะที่ สามสิบสี่จุดสองหก บาท แข็งค่าขึ้น สิบห้า สตางค์นะคะ แต่ว่าในช่วงระหว่างวันก็ถือว่าเคลื่อนไหวผันผวนทีเดียว เงินบาทวันนี้ประเมินว่าน่าจะอ่อนค่าลงนะคะ ต่างชาติก็ยังขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยอยู่ แนวรับให้ไว้ สามสิบสี่ บาท แล้วก็แนวต้าน สามสิบสี่ บาท หกสิบห้า สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ